จากไปอย่างกระทันหัน สุดอาลัย หลี่จิ้งเฟย เสียชีวิตแล้ว เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำหลายๆคนโศกเศร้าเสียใจกันเป็นอย่างมาก เป็นข่าวความสูญเสียอีกหนึ่งข่าวของวงการบันเทิงเลยทีเดียว กับการจากไปของหลี่จิ้งเฟย นักแสดงที่รับบทเตียวหุยจากเรื่องสามก๊กปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เว็บไซต์ต่างประเทศที่ใช้ชื่อว่า มายไรเวอร์ส ดอท คอม ได้โพสต์ประกาศข่าวการจากไปของหลี่จิ้งเฟย นักแสดงที่รับบทเตียวหุยจากเรื่องสามก๊กปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จากไปแล้วในวัย หกสิบห้า ปีด้วยอาการป่วยกระทันหัน เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมามีรายงานว่าหลี่จิ้งเฟยมีอาการสมองวายถึง สาม ครั้ง ทำให้เขาไม่สามารถช่วยตัวเองได้ แต่ก็ได้อดีตเพื่อนรักอย่างลู่ชูหมิงคอยไปเยี่ยมเยียนและให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ หลี่จิ้งเฟยต้องเข้าพบผู้เชี่ยวชาญด้านกายภาพบำบัด ทางการแพทย์แผนจีนทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียดอยู่เสมอ ในระหว่างนั้นเขาก็เปิดรับเงินบริจาคสำหรับค่ารักษาอยู่ตลอด ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ